สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉันกับช่วงเกมย้อนอดีตนะครับผมเกมย้อนอดีตในคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึง Rockman X กันบ้างนะครับผมก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับเราจะมาพูดถึงเกม Mega Man X Collection กันจ้าประวัติของเกมนี้โดยคร่าวๆแล้วกันนะครับเอาจริงๆแล้วออกในปี สองพันหก นี่แหละครับผมลงบนเครื่อง PlayStation สอง แล้วก็ Nintendo GameCube นะครับผมอ่าเอาประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับประวัติคร่าวๆของเกมนี้อ่ะเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยครับผมจะกด Start เข้าไป นี่แบบนี้เลยครับ หลังจากที่คุณผู้ชมเข้าเกมมาแล้วนะครับนี่ก็จะมีตามนี้เลยครับก็จะมี Mega Man X Mega Man x สอง Mega Man x สาม Mega Man x สี่ x ห้า x หก นะครับผมสรุปง่ายๆก็คือว่าเกม Mega Man X Collection ตัวนี้นะครับเป็นการนำเอาซีรีส์ Mega Man X หรือ Rockman X นี่แหละครับผมภาค หนึ่งถึงหก มารวมอยู่ในแผ่นเกมเดียวเลยครับผมแต่ว่า จะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษของ Rockman X นะครับผมเสร็จแล้วทีนี้นะครับแล้ว ช่องที่อยู่ถัดจาก Rockman x หก นะครับที่ผมวงกลมให้คุณผู้ชมไว้อะครับถามว่ามันคืออะไรถ้าจำไม่ผิดนะครับคุณผู้ชมจะได้เล่นเกม Mega Man Battle and Chase นะครับผมซึ่งเป็นเกม Rockman ที่เป็นแนวรถแข่งที่ลง Play หนึ่งให้ประมาณปี เก้าหกเก้าเจ็ด นะครับผมอ่าเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสผมจะมาพูดถึงเกมนี้อีกทีในเกมย้อนอดีตละกันนะครับผมอ่าเสร็จแล้วทีนี้ถ้าคุณผู้ชมกด แอล หนึ่ง นะครับจะเป็นการไปที่แกลเลอรี่ครับผมซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจะปลดแกลเลอรี่นี้ได้คุณผู้ชมต้องเคลียร์ Rockman X แต่ละภาคให้จบนะครับถึงจะมีแกลเลอรี่ปรากฏออกมานะครับผมอ่าโอเคต่อไปนะครับผมขออนุญาตกด อาร์ หนึ่ง ที่หน้าจอนี้นะครับถ้าผมกด อาร์ หนึ่ง ที่หน้าจอนี้มันคือ Options ครับผมนี่ฮะใน Options ก็จะมี Screen Adjustment Sound Mode ปรับเป็น Stereo Mono แล้วก็มี Sound Volume นะครับผมอ่าโอเคนี่ก็คือทั้งหมดของ คำสั่งต่างๆในหน้าจอ Title นะครับว่ามีอะไรบ้างจ้า คุณผู้ชมคงทราบนะครับว่า Mega Man เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก นะครับสามารถเซฟเกมได้เหมือนสมัย Play หนึ่ง เลยแต่ว่า แล้ว เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ล่ะถามว่าเซฟได้ไหมคำตอบคือได้ครับแล้ววิธีการเซฟทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับซึ่งก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมว่าการเซฟเกมใน เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม นี่คือมา pattern เดียวกันเลยครับ pattern เดียวกันอย่างไรนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง Mega Man X หนึ่ง ให้คุณผู้ชมดูละกันเพราะว่าการเซฟเนี่ยมันเหมือนกันทั้งสามภาคเลยนะครับไปดูกันเลยจ้า คุณผู้ชมคงทราบดีนะครับว่าเวลาถ้าคุณผู้ชมเล่น เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม แล้วเนี่ยพอ game over หรือเคลียร์ฉากนั้นๆไปแล้วนะครับเราก็จะเข้าสู่หน้าจอ Password เนาะอ่าเนี่ยผมขออนุญาตยกตัวอย่างฉากนี้ละกันคือเดี๋ยวผมจะขอ game over ไปที่หน้าจอ Password นะครับรอสักครู่จ้า นี่ฮะ อย่างที่บอกครับว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นหน้าจอ password อย่างนี้ ถ้า game over หรือว่าเราเคลียร์ฉากนั้นๆไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ครับให้คุณผู้ชมกด Start ครับผม พอกด Start ปุ๊บนี่ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยครับ ให้เราเซฟเกม ก็คือเอาง่ายๆครับว่าถ้าคุณผู้ชมเล่น เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม แล้วเนี่ย แล้วอยากเซฟเกมนะครับ ก็พอขึ้นหน้าจอ password แล้วเนี่ยกด Start ก็จะขึ้นหน้าจอเซฟแบบนี้เลย คุณผู้ชมสามารถเซฟได้ที่ Memory Card สล็อตหนึ่งและสล็อตสอง แต่ว่าเซฟได้สล็อตละสามช่องเท่านั้นนะครับผม อ่า เสร็จแล้วทีนี้ครับคุณผู้ชมก็เซฟไปตามปกติเลย เสร็จแล้วทีนี้พอคุณผู้ชมเซฟเสร็จแล้วเนี่ย อ่า มันจะมีคำสั่งให้เลือกครับว่าจะกลับไปที่กลับไปเล่นเกมนั้นตามปกติ หรือว่าเราจะกลับไปที่หน้าจอ title ของ Mega Man X ที่เราเลือกไปตั้งแต่แรกนะครับ ส่วน Return to Launcher ก็คือเราจะกลับไปที่หน้าจอ title ของ Mega Man X Collection นะครับผม อ่า นี่ก็คือทั้งหมดของการเซฟเกมใน Mega Man X หนึ่ง สอง สาม นะครับผม ทีนี้ขอเพิ่มเติมนิดนึงเกี่ยวกับ Mega Man x สี่ x ห้า x หก นะครับ สมมุติว่าเวลาคุณผู้ชมเซฟเกมตามปกตินะครับ แน่นอนว่าในเวอร์ชัน Play หนึ่ง เซฟอย่างไรเนาะ แต่ว่าในของ Mega Man X Collection เนี่ย เวลาเซฟเนี่ย ทุกครั้งที่เซฟใน เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก เนี่ย มันจะมาที่หน้าจอเซฟนี้เสมอนะครับผม อ่า โอเคครับ เดี๋ยวจากนี้เรามาเข้าทีละเกมกันโดยคร่าวๆแล้วกันนะครับผม ขอเริ่มจาก Mega Man X ก่อนนะครับ เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บก็ขึ้น title แบบนี้เลยนี่เหมือนเดิมฮะ ทีนี้พอเข้าไปที่ Option Mode ครับ นี่ฮะ ปุ่มก็จะเป็น PlayStation เลยฮะ อ่า เสร็จแล้วทีนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลุยจริงๆกันละ ทีนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าใครคิดถึงเวอร์ชัน Super Famicom เนี่ย มันจะมีโหนกอยู่บ้างเนาะ แต่ว่าเวอร์ชันนี้สิครับ เดี๋ยวดูแล้วกันครับ เดี๋ยวไปถึงฉากที่เราสู้กับไอยานผึ้งอะฮะ นั่นแหละครับ จะเห็นภาพเลยว่าพอมา port ลง Play สองเนี่ย น่าจะเรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชันที่สมบูรณ์ที่สุดละ เพราะไม่มีหน่วงไงครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะลุยไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม นี่ฮะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูครับว่าหลังจากที่ผมถล่มยาน ยานผึ้งไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ฮะ คือปกติจุดเนี้ยถ้าของ Super Famicom หรือถ้าคุณผู้ชมเล่นใน Mega Man Legacy Collection นะครับผม Mega Man X Legacy Collection เนี่ย มันจะมีหน่วงเหมือน Super Famicom เลยครับผม อ่า โอเค เอาง่ายๆครับว่าถ้าคุณผู้ชมเล่นเวอร์ชัน Play สอง นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง อ่ะ บอกเลยว่าลื่น ไม่ค่อยมีหน่วงเลยครับผม อ่า โอเค ก็เอาเป็นว่า เอ็กซ์ หนึ่ง จบเพียงเท่านี้ครับ อ๋อ คุณผู้ชมครับ ผมมีเกร็ดความรู้มาฝากคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะครับผมเอ่อถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเข้าเกม Mega Man X ภาคใดก็ตามแล้วเนี่ย แล้วแบบ เฮ้ย เราเล่น เอ็กซ์ หนึ่ง ละ ไม่เอาละ เลิก อยากจะกลับมาเล่น เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ดีกว่า คุณผู้ชมสามารถกดปุ่ม Select Start พร้อมกันได้ครับผม ถ้าคุณผู้ชมกดปุ่ม Select Start พร้อมกันปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้จ้า ตอนนี้ผมกด Select Start เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ จะกลับมาที่หน้า Launcher หรือกลับมาที่หน้าจอเลือก Mega Man X หนึ่งถึงหก เลยครับผม เรามาต่อกันที่ เอ็กซ์ สอง กันจ้า ไปลุยกันครับ โอเค งั้นผ่านเลยละกัน ไปจ้า เออ ผมมีความรู้สึกว่ามันเข้า intro และโหลดเร็วกว่าของ Super Famicom นิดหนึ่งนะฮะ โอเค อ่า เดี๋ยวเราลุยไปโดยสังเขปเลยละกันเนาะ โอเค อ่ะ ไปเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้เราเล่นเอาโมโม่ละกันให้เห็นว่า เอ็กซ์ สอง ใน Mega Man X Collection เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผม โอเค อ่ะ โอเค เอาประมาณนี้ละกันครับคุณผู้ชมสำหรับ เอ็กซ์ สอง ครับ ต่อไปนะครับ เรามาลุย Rockman x สาม หรือ Mega Man x สาม กันจ้า แต่ว่า เอ็กซ์ สาม เวอร์ชันนี้นะครับ เป็นการนำเอา เอ็กซ์ สาม เวอร์ชัน Play หนึ่ง และ Sega Saturn มาให้เล่นใน Mega Man x สาม Collection กันนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุย เอ็กซ์ สาม กันจ้า นี่ฮะ พอขึ้นมาปุ๊บ ขึ้น Capcom แบบนี้เลยเหมือนกับของ Play หนึ่ง หรือ Sega Saturn ครับ แต่ถ้ากด Start ผ่านนะครับ นี่ไม่มีขึ้น Now Loading แล้ว เรามาเข้า Opening Movie เลยครับผม แต่ว่า Opening Movie ตัวนี้นะครับ จะไม่มีเพลงญี่ปุ่นนะครับผม อ่ะ ไปเลยจ้า เนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู title เพิ่มเติมครับ นี่ หนึ่งเก้าเก้าห้า เก้าหก ครับ เก้าหก คือเป็นปีที่ เอ็กซ์ สาม เนี่ยของ Play หนึ่ง และ Sega Saturn ได้วางจำหน่ายนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันโดยสังเขปละกันนะฮะ นี่ฮะ พอเข้าเกมปุ๊บ นี่ก็จะมีฉากแบบนี้เลยครับ ฉาก Movie Intro ของฉากแรกตรงนี้ครับผม อืม เนี่ยฮะ เนี่ยภาคนี้โดยส่วนตัวนะครับ เพลง บี จี เอ็ม เนี่ยเพราะกว่าเวอร์ชัน Super Famicom อีกนะครับผม เนี่ยถ้าคุณผู้ชมฟังฟังเสียงชัดช็อตนะครับ เหมือนกับ ตัวเวอร์ชัน Play หนึ่ง หรือ Sega Saturn ที่ผมเคยพูดไปในเมาส์มอยเกมตามใจฉันช่วงเกมย้อนอดีตเลยครับผมสำหรับ เอ็กซ์ สาม ตัวนี้ฮะ และแน่นอนว่าภาค เอ็กซ์ สาม ตัวนี้ครับ เป็นภาคแรกที่สามารถใช้ซีโร่ได้นะครับผม เนี่ยตอนนี้คือคนนี้เดิมทีก็เป็นคนของ Irregular Hunter ฮะ แต่ว่าไปเป็นคนของ Doppler ละ เขาชื่อ Max ครับผม นี่มาแล้วครับ เดี๋ยวเราใช้ซีโร่เด้ตามเนี้ยครับ ก็ไม่ต้องบรรยายอะไรมากละกันนะครับสำหรับซีโร่ในภาคนี้เทพอะฮะ ใช้ Double Buster ได้ครับ แล้วก็นี่ใช้ Z Saber ฟันได้ และเชื่อไหมครับว่า Z Saber ที่โจมตีออกไปนี่คือ โอ้โห damage สูงมาก อืม อ่ะ อุ้ย โดนเลย ก็ประมาณนี้ละกันครับสำหรับ เอ็กซ์ สาม ของ อ่า เวอร์ชัน Play หนึ่ง และ Sega Saturn ที่ให้เอามาเล่นใน Mega Man X Collection นี่แหละครับผม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุย Mega Man X สี่ กันจ้า อ๋อ ก่อนอื่นจะบอกคุณผู้ชมว่า เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก นะครับ จะไม่มีเพลง Opening ที่เป็นเพลงญี่ปุ่นนะครับ อ่า โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุย เอ็กซ์ สี่ กันเลยครับ จะบอกคุณผู้ชมว่า เอ็กซ์ สี่ นะครับ สามารถทำสูตรเอาเกราะ Ultimate X แล้วก็เกราะ Zero ดำได้ตามปกตินะครับผม อ่า เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะลองทำสูตรเกราะดำให้คุณผู้ชมดูละกันว่า อ๋อ สูตรเกราะดำเนี่ย มันสามารถทำได้จริงใน เอ็กซ์ สี่ ใน Mega Man X Collection นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า ขออนุญาตกดสูตรสักครู่นะครับ ตอนนี้ผมทำสูตรเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม อุ้ยโหลดเร็วพอๆกันกับใน Mega Man X Legacy Collection เลยนี่ ทำได้จริงครับคุณผู้ชม อ่า นี่ฮะ อุ้ย โอเค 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 อ่า เดี๋ยวเราไปอีกหน่อยฮะ โอเค งั้นเอาประมาณนี้ละกันครับสำหรับ เอ็กซ์ สี่ ฮะ เบื้องต้นเอาง่ายๆ คือคุณผู้ชมสามารถทำสูตรเอาเกราะ X เกราะ Zero ได้ตามปกติเลยครับผมสำหรับ เอ็กซ์ สี่ ใน Mega Man X Collection นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้จ้าสำหรับ เอ็กซ์ สี่ ต่อไปเรามาลุย Mega Man x5 กันจ้า ไปครับคุณผู้ชม เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะทำสูตรเกราะ X กันบ้างนะครับ เมื่อกี้ เอ็กซ์ สี่ เป็นเกราะดำ Zero ไปแล้ว คราวนี้เกราะ X ดีกว่า เพราะว่าเกราะ X นี่คือ จะบอกว่ามันได้ได้ตั้งแต่ฉากแรกเลยครับผม อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำสูตรให้คุณผู้ชมดูครับว่า เกราะ X Ultimate X เนี่ยใน เอ็กซ์ ห้า เนี่ยสามารถทำได้จริงนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ สูตรกดติดจ้า อันนี้สำหรับเกราะ Ultimate X นะครับ นี่เรียบร้อยครับ ได้เกราะ Ultimate X แล้วจ้า สรุปง่ายๆก็คือว่า เอ็กซ์ ห้า ใน Mega Man X Collection เนี่ยสามารถกดสูตร เกราะ X และเกราะ Zero เกราะดำของ Zero ได้เหมือน เอ็กซ์ สี่ นั่นแหละครับผม อันนี้เราลุยไปแบบรวดเร็วแล้วกันนะครับผม แต่เกมนี้ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบตรงนี้เท่าไหร่ฮะ ชอบมีคำพูดมาขวางอย่างเงี้ยบางทีอาจทำให้เสียจังหวะในการลุยฉากได้บ้างครับ อืม แต่เอาเถอะครับ โอเค งั้นเบื้องต้นเอาประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ เอ็กซ์ ห้า ครับผม ต่อไปนะครับ เราก็จะมาลุย Mega Man x6 กันจ้า ไปครับคุณผู้ชม เอาละ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะทำสูตรเอาเกราะดำหรือเกราะ Ultimate ของ X มาก่อนนะครับ ไปครับ นี่ผมทำสูตรเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะคุณผู้ชมครับ จะไม่มีเสียงภาษาญี่ปุ่นนะครับ ที่ขึ้นว่า what happened จะบอกอิไตแล้วก็ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอย่างเงี้ย ไม่มีเลยครับผม โอเค นี่ฮะ สูตรกดติดครับ สรุปง่ายๆก็คือว่า เอ็กซ์ หก ใน Mega Man X Collection เนี่ย กดสูตรเกราะดำของ X แล้วก็เกราะดำของ Zero ติดตามปกตินะครับผม อันนี้เราลุยแบบโม่ๆแล้วกันนะครับผม โอเค อ่ะ เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ เอ็กซ์ หก จ้า และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเม้าท์มอยเกมตามใจฉัน ช่วงเกมย้อนอดีตกับเกม Mega Man X Collection ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับผม เรียกได้ว่านี่เป็นเกม Mega Man X Collection ตัวแรก ก่อนที่เราจะได้เล่นใน Mega Man X Legacy Collection ทั้งสอง volume เลยนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่า Mega Man X Legacy Collection เนี่ยเป็นการนำเอา เอ็กซ์ หนึ่งถึงแปด เนี่ยมาอยู่ใน สอง เกมนี้เลยครับผม สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นได้ แต่ว่าสำหรับตัวนี้นะครับ จะเน้นแต่เวอร์ชันภาษาอังกฤษมาเท่านั้นจ้า โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดๆไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีครับ